สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาอธิบายการใช้งานโปรแกรม Offset นะคะตัวที่จะนำมาสาธิตนะคะเป็นกล้อง Total TOPCon จี พี ที นะคะ หนึ่งศูนย์สอง อาร์ นั่นเองค่ะ โดยโปรแกรม Offset นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ กดไปยัง เอฟ หนึ่ง ค่ะนะคะ ตรงนี้ Offset นะคะ กดไปตรง เอฟ หนึ่ง นะคะ ตามที่ได้อธิบายไปในคลิปก่อนๆนะคะ โปรแกรม Offset นะคะ จะมีอยู่ สี่ หัวข้อหลักๆด้วยกัน คือมี Angle Offset Distance Plane แล้วก็จะเป็น COLUMN OFFSET นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ จะอธิบายการใช้งานโปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ ซึ่งโปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ เราจะเอาไว้หาระยะจากตัวกล้องนะคะ ถึงวัตถุนะคะ ถึงแกนกลางของวัตถุ ซึ่งไม่สามารถเอาเป้าปริซึมหรือว่าแผ่นชีตไปไว้ตรงใจกลางของวัตถุได้นะคะ เราก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้ได้นะคะ วิธีการนะคะ กดไปยัง เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตรงหน้าจอที่ปรากฏขึ้นมานะคะ จะมีคำว่า Center นะคะ ให้เรานะคะ หมุนตัวกล้องของเรานะคะ ไปยังจุดแกนกลางของวัตถุ ไปยังจุดตรงกลางนะคะ ของวัตถุที่เราต้องการจะหานะคะ หาระยะนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเล็งไปที่ตาม ตามในวิดีโอนะคะ ก็จะเล็งไปที่แผ่นชีตนะคะ ของตรงกลางของ ของเสานะคะ เมื่อเล็งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็กดยิงได้เลยนะคะ โดยกด เอฟ หนึ่ง ค่ะ ได้ค่ามาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ตัวกล้องจะให้เรานะคะ เบี่ยง ตัวกล้องนะคะ ไปยังทางซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเคลื่อนเป้า หรือว่าแผ่นชีตนะคะ ไปทางซ้ายก่อนนะคะค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังฝั่งทางซ้ายนะคะ พอตัวกล้องนะคะ ยิงไปที่แผ่นชีตเรียบร้อย จากนั้นให้เรากดเซตนะคะ ตรง เอฟ สี่ นะคะ จากนั้นตัวกล้องก็จะขึ้นให้เรานะคะ หมุนตัวกล้องไปทางขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไปย้ายแผ่นชีตนะคะ ไปด้านขวามือกันค่ะ อ่าแล้วเราก็หมุนตัวกล้องตามนะคะ พอได้แล้วเราก็กด เอฟ สี่ เหมือนเดิมนะคะ กดเซตนะคะ ตัวกล้องก็จะคำนวณนะคะ ค่าระยะนะคะ จากตัวกล้องไปยังแกนกลางของเสาต้นที่เรายิงไปนะคะ ก็ค่าระยะเราก็จะดูจากค่า เอช ดี นะคะ ก็จะมีระยะ สี่ เมตรนะคะ เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร กับอีก แปด มิลนะคะ ส่วนค่าตัวบนจะเป็นค่าองศานะคะ ค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรม COLUMN OFFSET นะคะ ก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะ